ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่บรรยากาศหลังเวทีนะครับ พี่น้องเขามาฮอดแล้วหลังเวที วันนี้เรามาทำการแสดงที่อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องจ๋าสถานที่โอ่โถงมากกว้างขวางเหมาะแก่การเต้ยสะเดิดนะครับ หลังเวทีกะกว้างมื้อนี้ศิลปินของเฮาอยู่กันแบบชิลๆไปเลย แล้วก็พี่น้องเฮาอยู่หน้าเวทีนะครับ ที่กว้างขวางมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับพี่เพยเพยวันนี้ศิลปินของใครของเราใครมาถึงบ้างแล้ว มาจากทางไหนแน่มาหอดกันหรือยัง หรือว่าไปทางไหนกันแล้ว สวัสดีครับไสล่ะไสล่ะดาราเขาอยู่ไสอันนี้รถใครเอ่ยดูสิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ลากินข้าวไป
ลากินไปพอ
ลากินไม่พอวันนี้แม่มันก็ติถามกัน
บ่ค่ะลาเตือน
<laughs> จะพูดได้สิหัวจักน้ำเธอ
ลาสิว่าสุฟัง
หืม
ลาขี้แตก
ฮะ
ลาตื่นขึ้นมาลาท้องเสียแหมพ่อ
ตื่นมาและท้องเสียไปกินอะไร
ลาก็บ่จัก
เอา
เราบ่ได้กินหยังเลยเดะ ตื่นขึ้นมาท้องเสียโอ้
เป็นคนที่ท้องเสียง่ายป่ะกินอหย่างนิดๆหน่อยๆบ่ได้
แม่น แม่นเป็นคนท้องบ่ดี
เป็นคนธาตุอ่อนเขาเรียกว่าคนธาตุอ่อน
นั่นล่ะ
อืม
ผู้ใดอย่าเอาบักส้มมาให้ลากินเด้อค่ะ
ฮะบักสม
อย่าเอาแนวส้มๆมาให้ลากินเด้อมื้อนี้
อืม
บัดทีนี้
ถ้ากินสมๆบ่ได้ติมันสิท้องเสีย
บัดทีนี้แฮ่งปวดบัดทีนี้ก็เลยว่าอั่นโอ๊ยเดี๋ยวกินตำบักหุ่งจักคำก่อนจะไปเที่ยเดียวว่าซั้นน่ะตำบักหุ่งก็สอง
ตำเองบ่หรือว่าไปซื้อมา
อีพ่อไปซื้อค่ะ
อืม เป็นไงงานเมื่อคืน โอเคบ่เมื่อคืนหนาวไหม
ป๊าดคืออะไรติบบักหลายหนึ่งพ่อ
บ่ โอ้แสดงว่าเมื่อคืนนี่ฟ้อนงามยิ้มหวาน
ป๊าดหอบเอาหอบเอาอะ
อีหลีบ่ได้จักพัน
อีหลีค่ะ
ได้จักพันเมื่อคืนนี่
1,000 กว่าบาท
ปาด
1,200 1,300
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นแจกทิปดีอีหลีหน้าเวทีขนาดเจ้รวยตลกเฮาน่ะยังได้เกือบพันน่ะแล้วว่า
บ่
อ้อที่แรกแล้วว่าบ่ได้เด้แต่ว่าเมื่อคืนพี่น้องเฮาม่วนอีหลีอำเภอ ไอ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องโอ้ยมักม่วนคัก
ลำปลายมาศ ป๊าดแล้วอยากไปอีกเลยอะ
แต่ว่าไปบางหม่องทาง บ่ง่ายๆทางร้อยเอ็ดสารคามยังให้ทิปบ่ดีคืออย่างทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษเด้
อุ๊ยไม่แต่ว่าถ้าอุบลศรีสะเกษหนูบ่ค่อย
ทางอุบลบ่ปานใดแม่นบ่
แม่นค่ะ
อุบลบ่ค่อยได้
บ่ค่อยได้
<laughs> พี่น้องอุบลแล้วมักม่วนซื่อๆ
<laughs>
<laughs> กินที่มักม่วน <laughs> โอ้ยเพิ่นก็เป็นบางคนดอกบางคนเพิ่นก็โอเคอยู่ให้ทิปดีอยู่
แม่นค่ะ
แต่ว่าพี่น้องบุรีรัมย์นี่บ่ได้ว่าญ้องนี่พี่น้องเนาะ
สุดยอดอีหลีค่ะขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะคะ
เออเมื่อคืนนี่ ปาดเมื่อคืนนางเอกน้อยได้ตั้งว่าเกือบได้ตั้งว่าพันกว่าเกือบ2,000เฉพาะทิปหน้าเวทีแม่นบ่
แม่นค่ะเฉพาะ
ไม่เกี่ยวกับพวงมาลัย
ไม่
โอ้ ป๊าด พ้อยามใดจั่งสิพ้อนำเขาจั่งซั้นเนาะ
พ่อได้ทิปจักบาท
พ่อได้ทิปเต็มที่ก็ 200-300 อย่างหลายเมื่อคืน
ได้บักหลายเด้อ
<laughs> อย่างหลายก็ 200-300
ฮู้บ่เมื่อคืน
พอได้ซื้อมาม่าปลากระป๋องนั่นล่ะ
แล้วบ่อยากพักเลย แล้วอยากขึ้นฉากตลอด
<laughs>
อีหลี
มื้อรุ่นก็ขึ้นนำทีมเงือกนำเด้อ ปานบอยเบิกบานได้ขึ้นสู่ฉาก
อยากขึ้นฉากตลอดเลย
เออ
แล้วบ่อยาก
เป็นไดเมื่อยบ่ เมื่อคืนหนาวบ่ อยู่พุ้นหนาวบ่
บ่ปานใดค่ะ เมื่อคืนบ่ค่อยหนาว
แม่นอยู่ เมื่อคืน มันอยู่ใกล้น้ำแทนที่สิหนาวเด้เนาะ
บ่หนาว
น่าจะหนาว แต่ว่าเมื่อคืนนี่พี่น้องเฮาหลายอีหลี แต่มื้อนี้บอกเลยว่า วันนี้วิกแตกแน่ๆ ศรีสะเกษเนี่ย มื้อนี้วิกแตกแท้ เพราะว่าศรีสะเกษกับหมอลำเพลินมันถืกโฉลกกันตั๊ว เฮามายามใดบ่เคยพลาดเด้ เห็นบ่ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษมาทีไรคนเยอะทุกที
มาติปหลายเด้อค่ะ พี่น้อง ศรีสะเกษ บึงบูร
เอาเอิ้นเอาตั๊ว ญาติผู้ใด พี่น้องผู้ใดก็เอิ้นเอา
เราบ่มีพี่น้อง แต่ว่า
ฮะ
ผู้ใดเบิ่งไลฟ์นี้แสดงว่าเป็นพี่น้องเราเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาติปอีหล่า แม่ มื้อนี้เฮ็ดหยังกินค่ะ
นี่นางเอก นางเอกน้อย อิหยังมาซิมอิหยังกันบัดนี้ มาซิมอิหยังกันบัดนี้
โอเค โอเค
ทุกมื้อนี้อีหล่าแต่งตัวเองเป็นไป แต่งหน้าเองเป็นหรือยัง
แต่งหน้าเองแล้วค่ะ
เอา คือยังเห็นช่าง จ้างช่างอยู่
เอา จ้างช่างมื้อพิเศษค่ะ
มื้อพิเศษ
มื้อพิเศษ พิเศษ
แต่ว่าถ้าปกติแล้วสิแต่งเอง เสื้อผ้าหน้าผมทำเอง
มีแม่ซอยนำค่ะ
มีแม่ซอย แม่เป็นคอสตูม แม่เป็น
แม่นค่ะ แม่
PR นำ ทั้งแม่ทั้งพ่อมาด้วยตลอด
ตามส่วนตัวเด้
แล้วตอนนี้ปรับตัวได้ไป เวลาเฮาไปนำงานนำหยัง การปรับตัว มันอยู่โตไป
ถือว่าอยู่โตแล้วเด้อค่ะ
การหลับการนอน การกิน หรือว่าการทำการแสดงด้านหน้าเวทีของเฮาลงโตไป
ลงโตแล้วค่ะ โอเคแล้ว จะสิปิดอันฤดูกาล สิบ่อันลงโตได้จั่งใดพ่อ
ฮะ
สิปิดฤดูกาล
สิปิดฤดูกาลแล้ว เอ้า ก็บ่แน่ บางคนก็อาจสิปรับตัวยาก ในการอดหลับอดนอนในการทำการแสดงเนี่ย เฮาไปนำรถนำลา มันก็นอนบ่อิ่มแม่นบ่ล่ะ
หล่าชินแล้ว ก่อนหล่าสิมาอยู่นี่ตั้งแต่น้อยล่ะ ไปนำพ่อนำแม่ ยามมีหมอลำ
ก็ชินแล้ว
ก็สอดแจ้ง สอดแจ้ง สอดแจ้งมาตลอด ก็เลยชินกับการเกิดมานำหมอลำจั่งซี้ค่ะ มันก็เลยชินแล้ว
นี่แชมป์นี่เป็นน้อง แชมป์ระดับจังหวัดนี่ แชมป์ระดับจังหวัดหนองบัวลำภูนี่แชมป์เด้นี่ แชมป์อีสานตัวจริงนี่นี่
มันก็เลยง่ายไปเบิดเลย เพราะว่าเรามีพื้นฐานมาแล้ว
มีพื้นฐานมาอยู่แล้ว เราก็เลยปรับตัวบ่ยาก
แต่ว่าแต่ละวงนี่มันก็สิแบบว่า คนรอบข้างหรือว่าสภาพแวดล้อมมันบ่คือกันเด้พ่อ
แม่น
แต่ละอย่าง
มันก็บ่คือกันแหล้วเพราะว่า
แม่นมันต้องปรับตัวหม่องนี้แหละค่ะ
คนร้อยพ่อพันแม่ แม้กระทั่งเฮาอยู่เฮือนเดียวกันกับพี่กับน้องเฮายังทะเลาะเบาะแว้งกัน ภาษาหยัง คนในองค์กร
ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่นำกัน
ร้อยพ่อพันแม่ก็ต้องมีแน่ มีปากมีเสียง มีอะไร หรือว่ามีการกระทบกระทั่งกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อยู่ไสก็คือกัน ถ้าเฮาปรับตัวได้ เฮาอยู่ที่ตัวของเรา จะทำตัว เราไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โฟกัสที่งานของเราให้ดีที่สุด จั่งซี้นะ ถ้าเฮาอยู่ได้ อยู่เป็นหม่องนี้ เฮาก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยัง เพราะว่าอย่างน้อยๆ ทางวงเขาก็มีค่าตัว มีข้าว มีน้ำให้กิน แม่นบ่ล่ะ
เนี่ยหนูบ่ได้เห็นเลยหนูแบบ
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับครูปอ นั่นแหละ แม่นบ่ คืออย่างพ่อบอก ถ้าเกิดว่าเราปรับตัวของเราได้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเลย คนอื่นเขาก็มีตัวมีตนของเขา เราก็สร้างตัวสร้างตนของเรา ให้มันดี ให้มันงามอยู่ในองค์กรของเฮาแค่นั้นแหละ ทำตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นวางไว้ส่ำนั้น แม่นบ่ การปรับตัว
หนูบ่ค่อยสุงสิงกับผู้ใด เพราะว่ามางานก็คือเข้าเต็นท์เจ้าของแล้วแหม เข้าเต็นท์แต่งหน้า
แต่ในองค์กรเราก็ต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ กับรุ่นพี่ รุ่นน้อง รุ่นครูบาอาจารย์ เฮาก็ต้องมีอยู่ตลอด
แม่น
เพราะว่าเราอยู่งานเหมือนก็เป็นสังคมอยู่ในสังคมของเฮาอีกสังคมหนึ่ง
ย่างผ่านยกมือไหว้
แม่น
10 รอบก็ไหว้เนาะ
แม่น ไหว้จักรอบก็ซ่าง เฮาอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะดีที่สุดแล้ว แม่นบ่ล่ะ แต่เวลาเรามางานอย่างนี้ เราก็โฟกัสที่งานของเราให้ดีที่สุด เรื่องเวลา เรื่องสคริปต์ เรื่องคิว เรื่องหยังอย่าให้พลาดแค่นั้นเอง เห็นบ่ล่ะ
เนี่ย บางเทื่ออาจจะมีคนพลาดอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าสคริปต์มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเนาะ
แม่น ก็เวลาเปลี่ยนเฮาก็ต้องเบิ่งติล่ะ เราก็ต้องดูเวลาเขาส่งเข้ากลุ่มเข้าอะไร เราต้องปรับตัวให้ทัน เพิ่นเปลี่ยนจั่งใดเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนนำเพิ่น แม่นบ่
จากที่แบบหนูสิแบบว่า นึกว่ามันสคริปต์เก่าตลอด หนูสิตั้งไลฟ์สดไว้แม่นบ่ ก็จะได้แบบ โอ้ ขออนุญาตออกหน้าไลฟ์แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูสคริปต์ก่อน
นั่นแหละ
ต้องเบิ่งอยู่ตลอดเลยพ่อ
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ ก็คือว่าเฮาจะต้องดูอยู่ตลอด เพราะว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันไม่แน่นอนว่านิ่งจักอย่างดอก เพราะว่าบางเทื่อศิลปินเฮาก็ต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วย มีลา มีขาดบ้างนะฮะ เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ตามงาน ตามหน้างาน เอา วันนี้เก็บภาพบรรยากาศหลังเวทีนะครับ น้องฟ้าใสสถาพรมาฝาก
แล้วนะคะ
FC แฟนคลับนำนะครับ
เพราะว่าที่มันยีรถก็คือว่าเต็นท์เฮายังบ่แล้วค่ะ ยังไม่เข้าไป
เต็นท์ยังบ่แล้ว ตอนนี้กำลังใกล้สิแล้วแล้วนี่ เห็นพี่ๆ เขากำลังกุลีกุจอทำอยู่เนี่ย ไปนะครับ เอา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณน้องฟ้าใสนะครับ วันนี้
เจอกัน อำเภอบึงบูรนะคะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอบึงบูร จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับมื้อแลงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้พี่น้อง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ